ขัวไก่ครับพี่น้อง เมาแอมยินเที่ยว เป็นพ่อครัวครับมื้อนี้ เพิ่งหิวของแห้งครับพี่น้อง <laughs> หลังจากลงเวทีมาแล้วเพิ่นว่าหิวข้าวว่าซั่น เลย ขาไก่ตัวหนึงครับ เพิ่นผัดบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิทำ เฮ็ดเฮ็ดแบบใดก็บ่ฮู้จักกันว่าหัวก็คือไปผัดใส่น้ำมันครับเบิ่งพี่น้องครับ
ขัวขัว ผัดขั่ว
ผัดขั่วซั่นเป็นตาแซ่บบ่มันกินได้บ่นี่
ได้นะครับ
อืม กินกินแบบบ้านๆครับ
แซ่บสูตร สูตรนี้รับรองว่าแซ่บ
ว่าแซ่บว่าซั่น ผมก็บ่แน่ใจคือกันครับพี่น้อง เฮ็ดแบบบ้านๆเลยเด้อครับพี่น้องขั่วใส่ถ่านไฟนี่ล่ะ เป็นหยังคือขั่วใส่ถ่านไฟดีครับ
ต้นหอม
มันหอมว่าซั่น เตาแก๊สก็มีอยู่ครับแต่ว่า ว่าว่าบ่มักว่าซั่นนี่เตาแก๊สก็มี ว่าบ่ได้อรรถรสของ เพิ่นว่า ลมควันนะครับ ลูกน้องมือขวาครับ เป็นพ่อครัว นี่ครับ
ขัวไก่สูตรบ้าน
ทุก ทุกทุกแล้วเป็นว่าเนี่ยสองนาที
สูเครื่องบ่สูเครื่องครับ
<laughs> โอ้ยเจ๊ดิเป้า พากินไปเลยเด้อ เพิ่งครับพี่น้อง ใส่หยังเนี่ยเอาให้ถามเนี่ย เบ้าแอม ใส่หยังเนี่ยเครื่องปรุงเอา เบ้าสู่ฟังเนี่ย โอ้กล้องกับโฟกัสครับพี่น้อง กล้องบ่ชัดกลางคืนครับ เครื่องปรุงใส่หยังเนี่ยเหนียว
เครื่องปรุง จากได้ลืมเลยครับ
บ่เครื่องแกงนี่ไหม
เครื่องแกงกับมีพริกแกง ไม่ไข่
ตะไคร้
ตะไคร้
ตำเองแมันบ่
ไม่ไข่กับตะไคร้หมดกันวะ
บ่ บ้านเฮาเอิ้นเอิ้นเอิ้นหัวยิงไข่
เออ บ้านเขาเอิ้นว่ายังไข่
ภาคกลางเอิ้นตะไคร้
พริกกระเทียม พริกแกงครับ นี่ครับนี่นะครับ
แต่ว่าหอมอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องชมไปน้ำกัน
หัวไก่สูตรบ้านๆครับ
เรื่อยๆครับ เพราะว่าเทียบบ่เทียบมันหิวเขาก็คิดว่าที่เทียบอยู่นั่นนะนะครับพี่น้องตั้งใส่เตาไฟเลยเลยครับ ครับเดือดอัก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 เลย หิวเขาบ่ได้กินว่าเขาเที่ยงพาไปลงเวทีครับ นี่ครับพี่น้อง
เป็นตาแซ่บบ่
ให้มันถูกเด้อผู้บ่าเอ้ย
สีไม่เป็นฮะ
เอาจิ้มจิ้มเบิ่งกันน่ะ
ปากกายิ้ม
เอาบ่ใส่บ่เลือด
ฮะ
เอาบ่ใส่แม่
เดี๋ยวจะมาใส่
เพราะว่าผมกับบ่เป็นมือทหารนะ พี่แต่เพิ่นเป็นผู้ทหาร พี่น้องสายกิน ก็มาชมแล้วก็ฝาก กดติดตามให้นำเด้อครับพี่น้อง ฮ่าฮ่าไปน้ำกันครับบ่อย่าอย่าถือเป็นสาระครับ เพราะว่าเป็นคลิปบ้านๆนะ หลังจากลงเวทีมาแล้ว ผมมีกับเขาวครับไปตลาดกับคำ ก็เลย
นี่ละขัวไก่ละแดงนี่
จัดการขัวไก่ครับ เดี๋ยวยังช่วงน้ำกันครับพี่น้อง ตอน ตอนมันสุกแล้วครับ มาครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับขัวไก่ ของเงิน เบ้ายำกินเที่ยวครับนี่ครับขัวไก่ครับเห็นบ่ครับพี่น้อง เป็นตาเสียบเลยอายขึ้นทวนๆเลยครับ นี่ครับ อืม นี่ข้าวเจ้าเบิ้ง เบิ้งครับพี่น้อง มันที่กินข้าวเจ้าท่าน เห็นบ่กินกับข้าวเจ้าหุงข้าวแล้วแต่ว่าผมไม่ฟาดข้าวเหนียวได้นี่ นี่เห็นบ่พี่น้องนี่ข้าวเหนียวนี่ อืม ข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อ เอามากินน้ำกันครับว่าเว่าหลายยายห่าง มันหิวข้าวหิวน้ำแล้วครับ
แบบบ้านๆ
เปียบบ้านๆครับ แต่ว่ากวนกวนที่ไป ผม เที่ยว
ไม้แดง
จะไปโอ้ไว้ จักดอกครับพี่น้อง กึบจักบาทก่อน
เป็นไงเสียบ้าง
โอ้ อืมแต่ว่าจะไปมันกับมันยินน้ำดำบ่ได้เลยครับพี่น้อง มันที่กัดกระเพาะครับขอจักดอก
นี่ลูกอีสานของแท้
ของเนี่ยครับ พี่น้องนี่เขามารับชมแล้วครับ ฝากกดไลค์กดติดตามน้ำเลยเด้อครับ มากินข้าวน้ำกันครับพี่น้อง เอาเริ่มเลยได้บ้านผมกินข้าวเหนียว เบ้ายำกินเที่ยว
ขัวไก่กับแซ่บแซ่บ
กินข้าว กินข้าวเจ้า นี่ครับกระทะหนึ่ง กินสองคน เบ้าสร้างเพิ่นไปกินขวานหนูครับ เลย เพิ่นติดภารกิจกินขวานหนู ผมก็เบ้ายำกินอย่างเดียว เบ้ายำเป็นเป็นมือสังหารครับ มาครับพี่น้อง กินน้ำกันครับ อืม หมาก็กินหนูครับเลี้ยงหมาก็กินหนู
แบบแซ่บเลย
ครับ รู้ดีหมาก็กัดกันใจ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ
สามห้า
นี่พี่น้อง นี่ครับ นี่ เนื้อพี่น้องเทียบพี่หลีนะผมผมบอกอ่ะ
ดอกนี้จัดไปครับโอ๊ะโอ๊ะ
หลังจากไปลงเวทีมาแล้วมันก็คำเนี่ยครับพี่น้อง กินแต่เนื้องัวอะไรกับพ่ออยาก เลี้ยง เลี้ยงให้บ้าน อาศัยว่า พ่อจะกล้ากินครับ เพราะเป็นอาหาร จำครับแบบ เอาอยู่บ่ไว้
อืมบ่อย
ฝากช่อง ยำกินเที่ยวด้วยนะครับ ฝากเขาไปกด subscribe ให้เพิ่นนำเนี่ยครับ
อืม
มาพี่น้องมา ไก่อ่อนๆมันไก่เถอะ
ไปเบาหน่อย
อืม
ถ้าเป็นคนเนี่ยก็จีแม่นผู้สาวผู้เบาเนาะ
อืม นี่ครับใส่ใบกะเพราว่าง พอดีเนาะว่าเผ็ดเนี่ยมื้อนั้นโอ้เผ็ดครับพี่น้องเหงื่อแตกเบิดแถวหน้าผาก เราสร้างเหมือนผู้เฮ็ดมือ ไก่บอกพริกประมาณหม้อนึงเนี่ย
มันต้องปล่อยนะมันแข็งหน่อย ต้องพูดรสดีแล้ว
ข้างล่างมีแต่หมาเลยครับพี่น้อง ผมเดี๋ยวเบิ่ง หมา อยู่แบบ ให้บ้านนี้ดีเลยครับ มีแต่น้องหมาเลยครับ เห็นบ่ครับเตรียมเลย ว่ากินข้าวน้ำกันว่าท่านน่ะ อ้อมขาเลยที่เรียกเฮาเฮาเบ้ายำที่กัดพร้อม เบ้ายำเพียด เฮ็ดอาหารบ่เฮาเลยครับหาตัวเลยอ้อมขาอ้อมเที่ยงครับพี่น้อง ครับ เห็นบ่ นี่ นั่งดุกนี่ นี่นั่งปุ๋ยครับ นี่นั่งปุ๋ย นี่นี่
รีวิวหมายว่า
นี่ นี่นี่เบ้าดำ
แต่ว่าเขาเก่งจริงดิ
อืมเฮาเจียงครับ
เดี๋ยวพาไปได้หนูอยู่
นี่ น้องขาวครับนั่นเมียมัน เมียเพิ่น
อยากได้พันติดต่อได้ครับ
อ่า เลี้ยงหมาไว้ครับ
ไม่ต้องบอกบ้าน
มากินข้าวน้ำกันครับพี่น้อง โอ้แซ่บพี่น้อง เพราะมึงเลี้ยวขัวไก่พี่น้อง เรื่องแกงอะผมมียังหลายครับ พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเลย ตะไคร้ กระเทียมพริกไทย ตำด้วยกัน พริกแห้งดิบพริกแห้งนะครับ พริกแห้ง ลองตำด้วยกันมึง ไก่แบบพอดีแล้วจะได้เผ็ดหลายบ่ไหวเลยครับ แต่ไก่เจียต้องใช้เวลาอย่างหน่อยเลยพี่น้องเนาะ ไก่วันนี่ชั่วโมงเดียวเบื่อครับคือ แบบนี้ไก่วันครับ ปกติกินสามคนครับพี่น้อง โอ้ยบ้าสร้างเราไปกินขัวหนู ผมเหมือนว่าครับหนูมันบ่ถนัดปานไหน
ไม่น่า
เลยบ้าอย่างแล้ว เฮ้ยกับเขาเนาะ ว่า น่าจะครับ
มื้อหน้าไปรีวิวขวดหนู
อืมเพื่อเพื่อได้ นี่บ้าอย่างว่าจะกวนหนูตู้กินนะ นี่เขาน้ำแรงครับประมาณทุ่มหนึ่งได้ว่าบ้าอย่าง
ประมาณนี้ครับ
อืม ประมาณทุ่มหนึ่ง อันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องเลย ที่เป็น เอฟ ซี เขา เอฟ ซี ไหมที่เขามากดติดตามครับ ยิบกับผมมีอย่างไรครับ ทำเพื่อความสนุก แบบวิถีบ้านๆเขาครับ กินไปคุยไปครับ โอ้
เพราะว่ากินปีกไก่บินเลยดิ
ไปดูไก่ม้ากินครับพี่น้อง พี่น้องเขาหลายหลายท่านก็คือติหมันเนาะ เงินประกัน ราคาเขาครับได้ละพันล่ะ ได้ยินข่าวสันครับ บ้าสั่งมานำโว้ย
เลือดเลย
สุดยอดเลย
มันติดภารกิจ
ว่าจริงกว่าหนูน่ะ ว่าไปเห็นกำลังลงเขาอยู่นะ ลงเขาซอย เขาเจ้าอยู่ บ้างครับพี่น้องเขาเต็มติ๊บบ้างอ่ะผมกินไปหลายเติบ เรื่องกินยาดองน้ำมันก็สิวิ่งยังไงอยู่ครับพี่น้องแต่ว่ากันได้อบอกไปตัวตีก็ได้ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับเป็นไงก็ รบกวนพี่น้องที่เขามารับชม ช่วยกดติดตามครับก็ขอจบคลิปท่านเนาะครับ พวกผมก็จะได้ยินเขา อะไรพี่น้องนี่ ลองไปเฮ็ดเบิ่งครับขัวไก่กะที่แซ่บอยู่ครับแต่ว่ามันจะเผ็ดจังหน่อยครับ ใส่เครื่องแกงที่พอดีพอดี นี่ครับพี่น้อง กินตัวโตได้เลยครับ ในคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงแค่นี้เด้อครับ สวัสดีครับ